ครับ กราบสวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ วันที่ 5 ธันวาเนาะ ก็เป็นวันพ่อของประเทศไทยเรานะครับ วันพ่อรัชกาลที่ 9 นะครับผม โอเค คลิปนี้ผมจะนำสูตรนี้มาฝากนะ เป็นสูตรที่เพิ่งคิดได้สดสดร้อนๆ อีกแล้ว <laughs> แต่เป็นชุด 2 ตัวล่างนะครับ 2 ตัวล่างมาล่าง 5 งวดติดนะ ได้ 2 ตัวล่าง ไม่ใช่สูตรเดียวนะ สูตร 2 ตัวจับคู่เลยเนาะ สูตรบนยังหาสูตรที่ลงตัวไม่เจอที่จับได้ 3 ตัวแบบเป๊ะๆ ก็เอาสูตรบนก็เอาตัวนี้ไปจับเหมือนเดิมนี่แหละ สูตรบนเนาะ บนที่ผมจับให้ก็ชอบอยู่นะ นี่ 3 ตัวนี้ผมชอบอยู่ อ่ะ โอเค โดยเฉพาะ 79 ผมว่าน่าจะมาบน <laughs> ชอบตัวเดียว โอเค มาดูล่างก่อนนะครับ สูตรนี้ อ่ะ สดๆ ร้อนๆ เอามาฝาก FC ทุกคนนะครับผม ก็ดูไว้เป็นแนวทางไว้ไปพิจารณาก็แล้วกันนะครับผม ไม่การันตีว่าจะมา 100% เนาะ อ๋อ หวยออกอะไรได้หมด <laughs> ก็เป็นสูตรการคำนวณนะครับผม สดๆ ร้อนๆ เลย เอามาฝาก เผื่อเข้ามา เผื่อเข้ามาเราจะได้เน้นล่าง จะได้เน้นถูกว่าบนควรเน้นตัวไหน ล่างควรเน้นตัวไหนนะครับผม สูตรนี้ผมจะให้ดูแค่สูตรเดียว สูตรที่ 2 เก็บไว้ก่อน <laughs> สูตรแรกนะครับ นี่ สูตรแรกคือสูตรนี้ แสนบวกด้วย แสนบวกด้วยอะไร แสนบวกด้วยหลักพันนะครับผม 7 บวก 5 จะได้เลข 2 ตัวก็คือ 7 บวก 5 เป็น 12 ได้เลข 2 นะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือเลข 3 นะ เลข 3 นะครับผม อีกสูตรหนึ่งนั้น อีกสูตรหนึ่งผมขออุบไว้ก่อน <laughs> อีกสูตรหนึ่งจะได้เลข 2 ตัวเหมือนกัน อีกสูตรหนึ่งได้ตัวนี้ ตัวเล็กไปไหม ตัวเลข <laughs> อีกตัวหนึ่งได้ตัวนี้ มาดูผลหวยลาวงวดถัดมาออกอะไรครับ ข้างล่าง 42 นะครับ 42 แต่ทาง สปป.ลาวเขาจะยึดที่ 55 หรือเปล่านะ ยึดที่ 55 แต่ของไทยเรานะครับ ไทยเราจะยึดที่ 42 42 ตัวที่เข้าก็คือตัวนี้ครับ ถ้าจับคู่ มาดูจับคู่กันก่อน จับคู่ได้แบบนี้นะครับ 32 33 42 แล้วก็ 43 ผล หวย ลาวพัฒนาออกไปที่ 42 ล่างนะครับ 42 ล่างมาดูตัวที่เข้าก็คือตัวนี้ นี่ตรงๆ เข้ามาที่ 42 นะครับ 42 นะล่างนะครับผมเน้นล่างนะสูตรนี้เป็นสูตรใหม่แกะกล่อง ยังร้อนๆอุ่นๆอยู่เลยเพิ่งคิดได้เช้านี้แหละ <laughs> ก็เลยนำมาฝากนะครับมาดูต่อไปงวดที่ 2 ที่มานะครับ แสนบวก แสนบวกอะไรครับ แสนบวกด้วยหลักพัน แสนบวกด้วยหลักพัน5บวก4ได้9นะครับ จะได้เลข2ตัวก็คือ 9 กับ 0 2ตัว อีกสูตรหนึ่ง ได้ไปที่ เลขนี้ครับ 3 กับ 4สูตรตัวแปรได้3กับ 4 3 กับ 4 มาจับคู่กันนะครับผม จับคู่กันได้ 39 30 49 40มาดูผลหวยรัฐบาลลาวลาวพัฒนาเขาออกไปที่อะไร นะ ของไทยเรายึด4ตัวก็คือ39นะครับ39สปป.ลาวยึด20แต่ของเราคือยึด39ตัวที่เข้าก็คือ ตัวนี้39ตรงครับนี่ เข้า39มาดูงวดถัดมากัน งวดที่3นะครับงวดที่3สูตรแรกได้อะไร แสนบวกพัน2บวก3ได้5นะครับ ได้5กับ6มาดูสูตรตัวแปรสูตรที่2ได้5กับ6เหมือนกัน จับคู่กัน ได้ตัวนี้55 56 65 66ผลหวยลาวพัฒนางวดถัดมาก็คืองวดที่4นี่ที่เดินนะครับเขาออกไปที่อะไรครับ 2ตัวล่างคือ55นะครับยึดตาม4ตัวของเราออกไปที่55ตัวที่เข้าก็คือตัวนี้ตรงนะครับ55ตรงครับ ไม่มีกลับอยู่แล้ว55เบิ้ลอย่างเงี้ย <laughs> จะกลับได้ยังไง55มาดูงวดที่4ต่อจะมาไหมงวดที่4 965 508 9บวก5แสนบวกพัน ได้4กับ5นะ ได้4กับ5สูตรที่2สูตรตัวแปรได้อะไร สูตรตัวแปรของผม ได้ไปที่ ตัวนี้ครับ2กับ3นะ2กับ3จับคู่กันจะได้ไปที่ ปากกา <laughs> ลงไปเลยลอง4 2 4นะครับ แล้วก็2 5 3 4 3 5นะครับ อ้าวมาดูผล หวยรัฐบาลลาวเขาออกไปที่52ล่างนะครับยึดในระบบ4ตัว52ตัวที่เข้าก็คือตัวนี้เป็นตัวกลับนะครับ25กลับตัวเป็น52นะครับ2ตัวล่างนะครับ กลับตัวด้วยนะครับเดี๋ยวตับจะแตกถ้าไม่กลับ <laughs> งวดที่4เดินมาที่52 25งวดที่5มาดูเขาจะเดินต่อหรือเปล่า9 8 5 2 8 8 2 8 8แสนบวกพัน9บวก5สูตรแรกได้เหมือนเดิม ตัวเลขเหมือนกัน4 5สูตรตัวแปรสูตรที่2ได้อะไร ได้เหมือนเดิมครับ หรือเปล่าหรือยังไง2กับ3ได้2กับ3จับคู่ ออกมาได้4ชุดก็คือ2 4 2 5 3 4 3 5ก็มาดู หวยรัฐบาลลาวออกไปที่อะไร2 4ล่างนะครับ2 4ล่าง ตัวที่เข้ามีไหมมีครับสูตรนี้งวดที่5ติดต่อกัน2 4ตรงๆหลังจากที่กลับตัวก็มาตรงที่2 4รอบนี้เขาจะมาไหมสูตรใหม่แกะกล่องสดๆร้อนๆเลยเพิ่งอุ่นๆยังอุ่นๆเพิ่งออกจากเตาใหม่ๆสูตรนำเสนอวันนี้วันแรก <laughs> จะปังหรือเปล่าสูตรการจับคู่นะครับ เหมือนเดิม592 499แสนบวกพัน5บวก2ได้อะไร ได้ตัวนี้7 8สูตรตัวแปรอีกสูตรหนึ่ง ได้ไปที่6กับ7นะครับ สูตรตัวแปรผมได้6กับ7จับคู่กัน งวดที่6จะเดินหรือจะหยุดนะครับผม2ตัวล่างต้องมี แบบนี้6 7 6 8เบิ้ลด้วยนะครับ7 7 7 8อ่ะ หรือเขาจะ มาบน <laughs> ไม่รู้ละ6 7 6 8 7 7 7 8ถ้ามาบนก็ถือว่า หลุดขึ้นบนไปถ้าใครกันไว้ก็ดี สรุป2ตัวล่าง ลาวนะครับลาวพัดนะครับ งวดประจำวันอังคารที่5นี้นะครับผม 5/12/66 นะ ก็4ตัวนี้ เนาะ4ตัวนี้เลย6 7 6 8 7 7 7 8กลับตัวด้วยนะครับ นี่แหละมีแค่นี้ล่างเอามาฝาก เน้นล่างตัวอื่นก็เน้นบนไปที่ผมให้ไปก่อนหน้านั้นนะ ก่อนหน้านั้นก็เป็นสูตรชุดเต็มแต่ชุดนี้แยกออกมาแยกย่อยออกมาเป็น ล่างนะครับ สถิติเขามาแบบไหนดู ก็ งวดแรกที่เดิน ออก42ตรงงวดถัดมา ออก39ตรงงวดถัดมาออก55ตรง งวดถัดมาออกตัวกลับ52 25งวดล่าสุดออกไปที่24 24ตรงงวดนี้67 68 77 78จะมาหรือเปล่า ก็ลองนำไปพิจารณาดูกันนะครับ ไม่รู้จะมาตัวไหน67 68 77 78ชอบเบิ้ลก็77 สูตรใหม่แกะกล่อง <laughs> ก็จะมีเพิ่มมาจากชุดเต็มของผม เนาะมีเพิ่มมาแค่ ตัวเดียวหรือเปล่า เพิ่มมาแค่67ใช่ไหม ในชุดนี้ผมไม่ได้จับ67ให้นะ ก็มี68ก็มีแล้ว78มีแล้ว มีอะไรอีก77ก็มีแล้วเพิ่มแค่67ขึ้นมาอ่ะก็ลงล่างอ่ะไปเน้นล่างอ่ะ ตัวเดียวผมให้7นะ7 7บนโอ้น่าจะเป็น7บนนะ x 7x อย่างเงี้ยผมเน้นบนเลยนะ ตัวเดียวถ้ามา79ตอนนี้ผมยังชอบ79 79อยู่นะครับ สำหรับเลขทูบนะครับเลขทูบวันอะไร วันนี้ เลขทูบวันพระนะครับ ผมลงในไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขทูบ ถ้าใครจะตามเลขทูบนะครับผม เลขทูบนะฝากไว้ เลขทูบวันนี้สวยนะครับ เลขทูบวันพระ จุดได้3ตัว7 5 6 6หรือ9เป็นตัวเดียวกันนี่ ตัวนี้สามารถแปลงเป็นเลข9ได้ นะ7 5 6หรือ7 5 9ถ้าออก79ก็สวย76ก็จะเป็นล่างเมื่อกี้หรือถ้ามัน77มาแต่5ผมไม่ได้จับให้นะ ถ้าใครจะเล่นฮานอยก็ไปเล่น756 765 769ก็ได้นะ75 76 65ไปเล่นฮานอยน่าจะมานะผมว่ามีสิทธิ์มาฮานอยนะ3ตัวเนี่ยเลขเนี่ยเลขทูปผมเนี่ย756 759นะ แต่เป็นเลข6อ่ะผมแปลงมาเลข9ด้วย นะ6กับ9มันตัวเดียวกัน สวยนะครับได้เลข7ผมชอบเลข7มากรอบนี้ ไม่น่าจะมีอะไรอีกมั้ยไม่มีน่าจะมีเสริมแล้วหวยลาวหรือเดี๋ยวผมจะลองทำสูตรบนแบบเน้นๆให้อีกถ้ามี อาจจะมีช่วงบ่ายๆเย็นๆ <laughs> เราลาวสตาร์ออกนิดนึง อ่ะเนี่ย7ผมชอบนะ7กับ6ก็มาตรงกับเลขผมให้พอดี เนาะมี7 6 7 6ก็สายวิ่งสายรูด รอบนี้บนล่างมี6กับ7สูตรตัวนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นสูตรเพิ่มเติมก็คือสูตรล่างนะครับเมื่อกี้ เนี่ยสูตรวิ่งรูดมันมี6 7มันก็ชนกันหมดชนเลขทูบด้วยนะ7กับ6รอบนี้ผม ชนเลขทูบอ่ะ สวยนะเลขทูบ นะ ก็ลองนำไป ดูกันนะครับผมพิจารณาดูเนาะ นะผมลุ้นให้มี7นะเลขธูปตอนผมจุดเนาะก็ภาวนานะขอ พ่อปู่ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มี7นะครับก็มีจริงๆขออีกตัวหนึ่งผมขอ9ผมขอเลข9แต่ว่า9เขากลับหัว เนาะ พ่อปู่ให้ กลับหัวเป็นเลข6นะ เลข6เดี๋ยวไปดูอีกทีเป็นเลข6นั่นแหละผมให้ดูนะ <laughs> ผมลงให้ในไลน์นะเป็นเลข6แต่ว่ามันแปลงเป็นเลข9ได้ แต่ในใจผมภาวนาขอให้เป็นเลข7มาตัวแรกมาจริงๆ ขนลุกเลยครับเลข7มาแล้วก็ ตัวถัดมาที่ผมอยากให้มาก็คือเลข9นะ เข้ามาเลข6ซึ่งก็ไม่ต่างกันมากเลข6กับเลข9มันตัวเดียวกัน กลับหัวเป็นเลข9นี่ถ้ามา79นี่ผมนี่แตก3ตัวบนเลยนะเนี่ย79นะ <laughs> รอลุ้นนะ79ของผมนะชอบนะ โอเค หรือ776 76ก็ผมเพิ่มเติมให้แล้วเมื่อกี้ล่างนะ บนเนี่ยชอบ7 79ก็สวยนะครับผม5ผมไม่ได้จับให้เลยนะรอบนี้ เนาะ <laughs> สูตรชุดรูดนี่ก็ไม่มีนะครับ โอเคอันนี้คือชุดเต็มนะครับเลขทูปผมฝากไว้เพิ่มเติม นะฝากเลขทูปไว้เพิ่มเติมนะครับวันนี้756 759นี่แหละเนี่ยลองกลับจัดเอา2ตัวตัดเอา นะวิ่งรูดผมได้6กับ7ที่ให้ไปเมื่อวานนะ คลิปแรกเนาะวิ่งรูดมี6กับ7ส่วนล่างรอบนี้ก็มี6กับ7อีกแล้ว สูตรนี้คนละสูตรนะครับคนละสูตรกับตัวนี้นะครับ เนี่ย ที่ได้6 7อ่ะไม่เกี่ยวกันนะครับ ใครจะนำไปเป็นตัวนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่สูตรนี้นะ <laughs> คนละสูตรอันนี้ได้9กับ0นี่ไม่มีเลยเห็นปะ7กับ8นี่ไม่มีเลย เนี่ย4กับ5มีแค่เลข5มาชน โอเคนะนี่ไม่ใช่สูตรเดียวกันนะครับผมที่ผมวิ่งรูดให้อ่ะตัวเลขมันคนละตัวแต่มันได้6กับ7ตัวเดียวกันตรงนี้6กับ7นี่มี7ลงมานี่6 7 3สูตรเลยถ้าเอายึดอย่างเงี้ย7นี่ก็7นี่ก็7 7 7เลยก็ได้สวยสุดแล้ว <laughs> โอเค7 8 6 7หรือจะเป็นอะไร6 8ก็ยังอยู่ใน list ที่ผมชอบอยู่ เนาะโอเค สูตรนี้กับสูตรนี้สูตรนี้คนละสูตรกันด้วย ได้ตัวเลขมาคล้ายๆกันหมดเลย อันนี้ก็ได้6 7ลองดูล่างนะครับผม อันนี้ชุด2ตัวล่าง เลขธูปก็มี7มี6อีกอ้าว มั่นใจแล้วเยอะแล้ววันนี้ผม <laughs> ความมั่นใจผม6กับ7ไม่น่าหลุดเลยนะครับผม ถ้ามาคู่กันนี้ก็น่าจะ สุดยอด ครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ให้พิจารณาเฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ๊งๆด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนจากคลิปของผมนะครับช่องรัน Konhukhuay นะครับสวัสดีครับ